คืนออกอากาศเป็นตอนแรกพูดคุยกับสี่นักแสดงกันค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม้ปรางเมแล้วก็บอลนะครับ
อืมกระแสเมื่อคืนดีมากๆเลยค่ะไม้
อ่า
ครับผม ก็ก็พูดเรื่องอะไรล่ะถอดเสื้ออีกแล้วเหรอหรือยังไงดี
รวมรวมอ่ะรวมรวม
อ่ะงั้นถ้าพูดถึงถอดเสื้อก็ถอดเสื้อเลยก็ได้เมื่อคืนมีฉากคือเปิดออกมานี่ก็แบบโอ้
ครับผมก็
ถอดเลยจ้ะ
โห
ใช่ครับ
อาบน้ำจ้ะ
คืนกำไรให้กับคุณผู้ชมเลยนะ
ก็คือทุกเรื่องแล้วก็เรื่องนี้ก็จะเยอะหน่อยครับเพราะว่าเมื่อเช้าเจอพี่อุพี่อุก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มีอีก
ไอ้ย
ถอดอีก
อ่า
อ๋อ
า
มีทุกตอนเลย
ครับผมมีทุกตอนเลยครับ
นี่ไงนี่ไง
คืออาบน้ำบ่อยมากอย่างนี้เหรอ
เข้าอีกแล้ว
โอ้ยมีจับ
ก่อนเข้าฉาก
ดู
ใจเย็นใจเย็น
นี้ต้อง
โอ้ยมีจัด
ก่อนเข้าฉากนี้ต้องยังไงบ้าง
ครับก็ก็ถอดเสื้อผ้าครับผม
ไม่หมายถึงว่าเออดูแลรูปร่างบางคนก็แบบต้องไปแบบซิทอัพ
เขาบอกล่วงหน้าไหมว่าต้องถอด
ช่วงนั้นก็คิวแน่นครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
อืมอืม
อ่า
อืมว่าไม่ได้
ดีแล้วดีแล้ว
เออส่วนปางนี่ก็กระแสแบบสวยเหลือเกิน
นะว่า
ขอบคุณค่ะ
มีแต่คนชมว่าสวยทุกเรื่องก็สวยไปหมดเบื่อ
ไม่เพราะว่าเรื่อง
ฟาดมากอะไรนะครับ
ไหมคนชมสวยตลอดเนี่ย
ยิ่งเรื่องนี้มันต้องสวยมากเพราะว่า character คือต้องแบบผู้ชายต้องแบบเห็นครั้งแรกแล้วต้องชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชนปั๊บแล้วรักเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยได้แบบแต่งหน้าทำผมชุดนี่ก็ต้องแบบโอ้โหเข้ารูปฟิตแบบ กินข้าวไม่ได้เลยเวลาอยู่กองคือแบบแล้วพี่ยูก็จะทักว่าเอ้ยผอมลงแล้วเนี่ยหนูก็จะบอกว่าใช่สิคะก็ต้องลดน้ำหนักตามชุด
แต่ว่าปางใส่ชุดแบบ เกาะอกเนาะ
ก็โอกเป็นอย่างนี้หมดเดี๋ยวให้ดูวันนี้ค่ะมีคนใน Twitter บอกด้วยว่าแบบรอดูชุดไปพัทยาเลยค่ะ
เอ
อ๋
อะไรอย่างงี้
อ่
อของ
ต้องร
า
ปางเขา
อดูจริง
อไปทะเลสินะ
เกาะอก
ต้องดูค่ะ
ใช่
อืม
เออของปางเขาเกาะอกตัวนี้เป็นเม็ดเม็ดอะไรร้อยเสื้อไว้ใช่ไหม
วันนี้ก็เป็นเหมือนแบบสายแฟร์นิดนึง
เออก็ไปก็ไปไปกับเขาทุกที่เหมือนกันโผล่ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยก็
แค่นี้แหละ
เออ
คือ เหมือนเหมือนถูกแย่งความรักอะเหมือนถูกแย่งความสำคัญไปทั้งทั้งที่เราแบบสำคัญมา
อืม
มาก่อน
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มาก่อนไง
เออ
กี่ปี
สิบสิบปีเลยค่ะ
ฉันรักของฉันมาตั้งแต่สมัย
ใช่ฉันก็รักของฉันเออแต่ช้า
นักเรียน
เออ
ไงช้า
อืมแต่ว่าเรื่องนี้เมย์บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้แต่งหน้าแต่งตัวสวยนะ
อืมเป็นคนสวย
สวย
คือปกติมันเป็นยังไงคะ
ไม่ใช่ก็อาจจะด้วย character ตามบทว่าต้องเป็นคนยังไงอะไรอย่างงี้ไงเออ
อืมอืม
ต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นไหมต้องแบบไปลดน้ำหนักอดคงอดข้าวอะไรมาเหมือน
เปล่า อ่ะ <laughs> เดี๋ยวขายของ ไม่ก็ก็ ช่วงนี้คือแบบก่อนหน้านี้ด้วยก็ออกออกกำลังกายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม
อืมอ่ะ
บอลล่ะ
ครับ
เหมือนตัวเองเลยเนาะพี่ฝนเนาะ
ไม่
เล่นเป็นตัวเองหรือ
บอลหล่อมาก
เหมือน
เปล่า
จริง
ไม่เหมือนครับผมทำการแสดงครับผมทำการบ้านมาดีมาก
พี่เป็นคนดีใช่ไหม
ใช่ผมเป็นคนดีอยู่แล้วครับ
เออ
ดูในเรื่องผมเป็นคนดีมาก
อ่าแต่แต่
ตัวจริงก็เป็นคนดี
มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
ๆเออคือครบอ่ะเป็นบอลเป็นอะไรที่แบบผู้หญิงต้องการเนาะ
ดีดีดี อืมหล่อลู
หล่อ รวยแล้วก็ดูท่าทางจะเป็นคนดี
ใช่
ท่าทางนะแค่ดูท่าทางก็จะ
ท้าทาง
ท่าทาง
เป็นคนดี
เป็นคนดีครับ
มันจะดีตลอดรอดฝั่งไหม
ใช่เราสรุปอะไรไม่ได้ไงตอนเนี้ย
อุ๊ยเขาเป็น ผู้ชายที่อบอุ่นมาก
แต่ในเรื่องนี้เขาเป็นคนดีมากๆดีดีดีจนจนรำคาญเลยล่ะ
มากจริงดีมากดีมากจริง
ๆทำไมครับผมดีกว่าคุณเหรอครับหรือยังไงคุณถึงรำคาญผม
พระเอกอย่างรำคาญ
พระเอกรำคาญไง
คือกระแสเมื่อวานนะดีมาก
ไม่คือตอนอ่านบทอะผมเห็นจริงๆแบบโอ้ยมันจะเป็นคนดีอะไรขนาดนี้วะ
ใช่เป็นคนดีมากดีแบบเป็นเป็นผู้ชายอบอุ่นที่เป็นผู้ชายในฝันของ
จริงจริงเป็นคนดีมาก
ผู้หญิงหลายๆคน
ผู้หญิงหลายๆคนแต่ผู้หญิงในชีวิตจริงไม่ต้องการ
จริง
เพราะฉะนั้นคนควรเลือกอยู่ทีมเรา
ผู้หญิงไม่ชอบคนดี
ทุกคนต้องอยู่ทีมผมครับ
เออ
อืม
อย่าสามทีมนั้นปล่อยไปเลยต้องมาอยู่
ทำไมอ่ะ
กระแสเมื่อวานดีมาก แต่ว่าก่อนที่ละครจะ on air เนี่ย พวกเราก็เดินทางไปที่ศาลหลักเมืองไปขอ
ใช่
ใช่ค่ะ
พรเอาฤกษ์เอาชัยกันมาด้วย เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้ขอพรอะไรกันไปบ้างครับ
ใช่
ปรางฮะ
โอ้ยเมื่อวานตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ไปเนี่ยไปไปมากันหมดเลยไป
ทุกคน
ครับ
ศาลหลักเมืองกับไปวัดพระแก้วค่ะก็
อืมมีผู้จัดด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
ค่ะพี่อู
พี่อูนี่คือตัวจริงเรื่องการมูค่ะ ถ้าใครได้ดูเอ่อ story ของพี่อูเมื่อคืนนะคะพี่อูก็คือตั้งโต๊ะอีกนะคะหน้าบ้าน
ตอนกลางคืนก็มีอีก
อ๋อเหรอ
หน้าบ้านพี่อูเองตั้งโต๊ะแล้วก็มีโปสเตอร์ละครตั้งอยู่
เออ
แบบตลกมากต้องไปดู แล้วเราก็
ขออะไรกันมาบ้าง
โอ้โห
ก็ขอให้ละครเราดังๆปังๆนี่แหละ
ตอนละครเปรี้ยงๆเรตติ้ง ปังๆไปเลยครับ
ใช่
นี่นี่นี่
นี่ตัวจริงตัวจริงตัวจริงดู
ตัวตั้งตัวตี
จริงเลย
สิโอ้โหสวดใหญ่เลยสวดใหญ่
ดูดูลักษณะการสวดจะเห็นเลยว่าใครตัวจริง
อ่า
สวดใหญ่เลย
คือเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นที่มาที่ไปของปรางว่าทำไมถึงต้องเข้ามาเป็นเมียอาชีพนะว่าเขาคือหลายคนฟังแล้วเมียอาชีพหรือว่าแบบ
ใช่ ค่ะ อะไร
ทำไมจะต้องแบบอยากมาเป็นภรรยาของใครสักคนอะไรขนาดนี้แต่มัน
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเล่าที่มาที่ไป
ใช่เมื่อคืนเป็นการเปิดตัวละครทุกตัวแต่คืนนี้เนี่ยเป็นการปะทะค่ะ
อืม
ใช่
ต้องดูค่ะ
เริ่มแล้ว
เนี่ย
และ
เขาบอกแค่เนี้ย
เข้มข้น
ไม่ใช่ก็มัน
เอา
เขาจะไม่ยอมเฉลยอะไรมากใช่ไหม
บอกแค่นี้ต้องไปรอดูไงไม่อยาก
มันต้อง
ใช่แต่
spoil
วันนี้ก็คือเป็นการที่แบบเราจะเจอกันทุกรูปแบบเลย
ทุกคนมาปะทะกันหมดเลย
ใช่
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 วันนี้
เพราะเริ่มพวกเราเริ่มรู้กันแล้วว่าแต่ละคนเนี่ย
เป็นแบบ มีความต้องการยังไง
เริ่มมีความต้องการอะไรคิดอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
แต่คู่ที่น่าจะมันมากน่าจะเป็นปรางกับเมย์เพราะเมื่อคืนฟาดกันไป
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้ได้เจอกันอีก
เดี๋ยว
แล้ว
ฟาด
วันนี้ได้เจอ
คืนนี้
กันรุนแรงมาก
เพราะว่า
ได้เจอกันอีก
ด้วยมีการวาดรูปทำศิลปะ
การที่เราเจอกันครั้งแรกก็แบบ
เออเออ
ก็เจอกันครั้งแรกมันก็ไม่ดีแล้วแต่ว่าเนี่ยยังนี่ขนาดยังไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครยังทำได้ข่นาดนั้นแล้วคืนเนี้ยคิดดูสิ
ใช เขาจะรู้แล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้างเล่นกันสองคนเวลาผู้หญิงแบบปะทะกันอย่างเงี้ย
มันมาก
มันหนูชอบมากด้วยความเป็นคนที่แบบ energy เยอะมากแล้วบวกกับเราเข้าไปอีกอะแบบอื้อหือ
สนุกมากอ่ะ เออสนุกคือแบบ สนุกมากเวลาเล่นด้วยกันสนุกมาก
อืมแล้วผู้ชายเวลาเข้าเวลาดูสาวๆเขาเล่นกันเป็นยังไง
เออ
ไม่ต้องถามว่าเวลาดูเราดีกว่าเขาก็ไม่ไม่แพ้เราแล้วเวลาเขา
ไม่แพ้
วันนี้วันนี้เวลาปะทะกันเนี่ยก็ไม่แพ้กันหรอกครับ
ปะทะกันอะ แบบ หูจะแตก
ครับ
อ่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะเป็นอ่า
อ่ะว่า
คู่
คู่
มา
แข่งทางธุรกิจกันอยู่
แข่งทางธุรกิจ
อืมอืม
แล้วเราก็จะไม่ถูกกันอยู่แล้วแล้วดันมาชอบผู้หญิงคนเดียวกันด้วย
อืม
อืม
ทีนี้ก็ไม่ถูกกันใหญ่เลยเพราะเขาเป็นคนแบบเกรี้ยวกราดเราเป็นคนแบบสุภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะ
อ๋อ
เขาเกี้ยวกาดตรง
พูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ
เพราะผมเพราะนี่
นี่เขายังเกรี้ยวกราด
นี่เป็นอย่างเงี้ย
เลขา
เลย
เป็นอย่างเงี้ย
ผมผมเจอก่อนด้วย
เขาไม่ได้เกี้ยวกาดเขาเจอปุ๊บเขารับรับสมัครเป็นเลขาเลย
เนี่ยครับ
เออ
เขาเขาใช้เงินฟาดนะครับ
เอาเป็นว่าคืนนี้ดูดู
เขาไม่ใช้ควัก
ดูก่อนแล้วจะค่อยค่อยตัดสินว่าจะอยู่ทีมใครระหว่างมหานาทีกับกสิดิตดูก่อน
เออจริงๆบางก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าคนดูจะอยู่ทีมใครเพราะว่าเราเล่นเราก็ยังรู้สึกแบบโหอัน
นะ
เลือกไม่
ใช่
นี้ก็แบบ
ได้
เลือก
มีมุม
อันนี้ก็ด
ยากมาก
อัน
ี
นะ
นี้ก็แบบจริงขนาดฟังเล่นเองฟังยังแบบโห
perfect ทั้งคู่อ่ะ
ใช่ครับ
คนดูจะอยู่ทีมใครเนี่ยเลือกไม่ถูกแน่
คืออันเนี้ยมันมันไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ดีหรือว่าเราจะเป็นยังไงนะครับแต่แค่ทุกคนมันมีเหตุผลในการที่เราจะทำแล้วก็แต่ละคนก็จะมี
ๆใช่
character ในการทำ
อืม
พอเรา พอเรามาเจอกันอ่ะมันมีอะไรที่เราต้องปะทะอยู่ตลอดเวลาเรื่องธุรกิจเอ่ย
อืม
เรื่องผู้หญิงเอ่ยเรื่องความรักเอ่ยมันก็จะมี
อืม
เขาจะปาด
เหตุผลที่แบบว่า คุณเนี่ยเห็นไหม
ปาดหน้า คือเขาคือเขาปาดหน้าเค้กทุกอย่างจริงๆ
ผมไม่ได้ปาดหน้าเค้กผมทำธุรกิจของผม
spoil แค่นี้แหละ
อืม
แต่คุณมาปาดหน้าเค้กเรื่องเลขาไม่ได้นะครับ
เออเออเออ
คือคือมันก็สนุกอย่างหนึ่งเวลาเห็นผู้ชายสองคนเนาะ
อืม
ใช่มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ทะเลาะกันนะคะ
แบบว่า
ใช่
ใช่ใช่เป็นผู้ชาย
เรื่องนี้คือผู้ชายด้วยแล้วเขาก็มีแบบมีชั้นเชิงในแบบของเขาอ่ะ
อืม
เออซึ่งปูเรื่องมาก็จะเห็นเลยว่าไม้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่า จะไม่ยอมใช้บริการจัดหา
อ่
ใช
คู่
า
่
นะ จะขอเลือกผมจะขอเลือกเอง
ใช่
อืม
แต่เดี๋ยวดูค่ะสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแต่
เดี๋ยวต้องดูค่ะ
สุดท้าย
ค่อย
ไม่รู้จะบอกไม่รู้จะบอกว่าอะไรอ่ะ
ทำไมล่ะมีติดอะไรเหรอ
มันพูดไม่ได้
นี่พี่พยายามตะล่อมตะล่อมแล้วนะ
เออแบบยังไงมันก็ต้องแบบอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะแบบเป็นไปได้ยังไงคือแบบต้องไปดูอะแล้วไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะ
มันพูด เออ เออมันพูดไม่ได้อะเรื่องนี้อธิบายยากมากอ่ะงั้นเมย์ต้องตอบแล้วแหละ
มันพูดไม่ได้ เล่นเล่นละครภาพ ภาพมันก็สวยมากตอนนี้ คือเรื่องนี้ภาพสวยมาก
ใช่
ถ่ายยังไง
เราเออ
เวลาถ่าย
มันก็ถ่ายมันถ่ายปกติแต่ไม่ว่ามันมันมันขึ้นเอ้ยมันด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างไฟ แสงเอยกล้องช่างแต่งหน้าช่างทำผมอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ามันประกอบกันหลายอย่างแต่ว่าพี่ใช่แต่ว่าพี่อุนี่คือแบบดูแลความเรียบร้อย
เราคุมธีมเราคุมสี
ใช่ใช่หมายถึงว่าแบบ
ทุกอย่างเลยจริงๆดูเองจริงๆละเอียดด้วย
เขาเป็นเลือกชุดเองทุกชุดนะคะหน้าผมเลือกเองหมดแล้วก็แบบจัดไฟด้วยเวลาเข้าแคบอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะใส่ใจเรื่องไฟไม่มีใครตกไฟแน่นอน
ใช่
ใช่
เลย
แล้วทุกคนคือแบบ
แล้วคือโฟมที่แบบโอ้โหเบลกันแบบ
คือคือเห็นอย่างนี้คุณผู้ชมดูเนี่ย
ไปด้วยกันหมด
รับคือใกล้กันมาก
แต่จริงๆอะโฟมอยู่อย่างนี้นะครับส่องไฟอยู่อย่างนี้
ใช่คือแบบ
ใช่
นะครับ
ผ่องมากเนาะ
ใช่พอพอแบบทุกคนแบบสวยมั่นใจหล่อมันก็เหมือนเราก็จะมีแบบกำลังใจในการทำงานมากขึ้นด้วยไง
ใช่
ต้องขอบคุณแบบทีมงานทุกๆท่านด้วยเออ
ขอบคุณพี่อุแล้วก็ทุกๆคนด้วยใช่ทุกคนแบบเต็มที่มากๆจริง
ใช่ค่ะ
การแข่งขันแบบเนี้ยแล้วมีเลขาของคุณประเดิมพันเนี่ยผมไม่ยอมแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรียกว่าเข้มข้นกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็จะเข้มข้นกันอย่างต่อเนื่องห้ามพลาดเลยสำหรับเมียอาชีพนะคะขอบคุณทั้งสี่คนมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ติดตามกันต่อ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
นะคะเมียอาชีพค่ะสองทุ่มยี่สิบนะคะ